มิลลิกับแฟชั่นชุดยีนแบรนด์ไทยที่ Los Angeles เรียกได้ว่าเป็นแรปเปอร์สาวสุดจี๊ดจ๊าดที่กำลังเป็นที่จับตามองสำหรับมิลลิหรือมินนี่ดนุภาคณาธีรกุล ไม่ใช่แค่เพียงเธอมีสไตล์และความสามารถไม่เหมือนใคร บวกกับ skill การร้องเพลงแรปที่ไฟลุก ยิ่งทำให้หลายๆ คนรู้สึกทึ่งในความสามารถของเธอมากขึ้น นอกจากความสามารถรอบด้านแล้ว ต้องยอมให้กับแฟชั่นของมิลลิแต่ละลุคไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าจะแต่งตัวด้วยลุคไหนก็ปังเกินต้าน ล่าสุดมิลลิได้ออกมาเผยแฟชั่นแซ่บๆจากแบรนด์ไทย ไปอวดโฉมที่อเมริกาทำไฟลุกข้ามทวีปไปเลย โดยมิลลิสวมชุดยีน โดยด้านบนเป็นเสื้อ crop มี hood ที่เปิดด้านหลังแบบเต็มๆ ส่วนท่อนล่างเป็นกระโปรงยีนสั้น ดีไซน์เท่คาดแบบเซอร์ๆ เป็นชุดจากโพนี่สโตนแบรนด์ไทยที่โกอินเตอร์ดังไปไกลระดับโลก แซบไฟลุกข้ามทวีป โอ้โห ยอมเลยลุคนี้ ขอบคุณข้อมูลโพคิทอล